เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม เอ่อดูที่บอนะครับ หรือ จี ที เอ ปลอม ก็คือมันอัปเดตแล้วตั้งแต่สองวันที่แล้วมั้ง แต่ว่าผมอยากลองมาเล่นอัน เอ่อ อันนั้นน่ะ ก็คือซีรีส์ฮะ ก็คือใช้ชีวิตอยู่แต่ นี่ไม่ใช่ อยู่แต่ในเมืองนี้ ไม่ใช่สิ อยู่แต่ในเมืองนี้ก็คือ อยู่แบบ เฮ้ยเนี่ยเมืองนี้เท่านั้นไม่ไปเมืองอื่นอย่างเช่นหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยห้าเมืองอ่ะอันนี้กับอีกหก หกเมือง โอเค ไปเริ่มกันเลย ปิดประตูก่อน และอย่างต้องใช้ชีวิต เอ้ยใน ชีวิตเหมือนในชีวิตจริงด้วยนะ โอเค เราไปเริ่มกันเลย เปิดมานะครับ ผมก็ ต้องไปนั่นก่อน รถนี้โอ้โอ้ทำไมโอกาสมันโดน drop เพิ่มเหรอรถดับเพลิงรู้สึกทำไมหงาง่ายจังเปอร์เซ็นต์มันหายากไม่ใช่เหรออ๋อ คลิป เออช่องอื่นของผมมันก็เจอนี่หว่าทำไมเปอร์เซ็นต์มันมันเพิ่มหรือไงวะ มันน่าจะเพิ่มเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า อืมกินเลย หืโอ้ยทำไมแกกินแล้วไม่จ่ายตังค์อ่ะ โอ้หัวหน้าแม็กผมไม่ได้ตั้งใจ อืม แล้วก็ลำโพงหัวหน้าแม็กมานี่ อืมโอ้ยแกทำอะไรของแกอ้อ โคตรโง่เลยครับ หัวหน้าเออ แต่ก็ดีจะได้เอาตังค์ ไม่ดีกว่า กินดีกว่า แซ่บแต่ชีวิตจริงไม่น่าแซ่บนะน่าจะเปรี้ยวปากอะ่ะ เฮ้ย แล้วนั่นใคร เอ้ย ไม่สนใจดีกว่า คุณลุงครับ คุณลุงขอดอกอันนึงได้ไหมครับ ได้สิอืมเอาไปฟรีเลย อืม ไม่จะกินได้เลย อืมเอ้านั่นไงรถฉันโอ้ หวัดดีเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปนะโอ้ เอ้ยเฮือแกขับรถภาษาอะไรของแกวะเนี่ยกระโต้กระโต้กระโต้แวนเออคนมันแวนโอ้ยหนักกว่าเดิมอีก ตูไปแล้วตูไม่อยู่แล้วตูไปเลยโว้ยตูไม่อยู่แล้วโว้ยตูไปแล้วตูไม่อยู่แล้ว อะไรวะน่ะ ไม่กินรถทำไมเป็นอย่างเงี้ยเอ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 ้ยใจเย็นครับลูกปิว เดี๋ยวผมจะไปตรงนั้นนะ เพราะว่าผมไปดูจากช่องยามาตามชาแนลมันจะมีรถลับอยู่ ซึ่งเขาบอกว่าเออมันจะอยู่ตรงมันอยู่ตรงเนี่ยหินข้างหน้าผมอะตรงนั้นอะหินตรงนั้นเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โอ้โหโอ๊ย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 ตองต่างเงี้ยงเงี้ยงดูดโบโอเค โอเคเขาบอกว่า น่าจะอยู่ตรง เฮ้ยเห็ด มันคือเห็ด เอ๊ะ โอ้ผมตัวใหญ่ตัวใหญ่เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ไหนอะรถ ไม่เห็นมีเลย เขาบอกว่ามันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ มันอยู่ไหนอะ เอ๊ะ อันนี้มันใช่นะอันนั้นรถผม หรือว่าใช่วะ ไม่น่าใช่นะมัน อ้าว สรุปหายโอ้ ตัวใหญ่ยังลม โอเค มาละ เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้ฉันเป็นคน ไร้รถอะไรไร้รถอะไรอันนี้ไม่เอาอ่ะไม่เท่เอาหนึ่ง จะไม่ติดฉันต้องไปที่เมืองนั่นน่ะอันนั้นน่ะตรงนั้นน่ะโอเคขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะ ชาติไหนมันจะไปถึงวะเนี่ยฮะชาติไหนมันจะไปถึงวะฮะ ซึ่งผมขอบอกเลยว่าถ้าผมอ่ะ ไป เอ่อ เพอขับรถไปเออตรงเขตสะพานตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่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 ย ที่ไม่ใช่อันนี้ก็รอดแต่ถ้าขับเข้าไปเขตสะพานคลิปจบทันที เฮ้ย ขอยืมรถพยาบาลหน่อยละกันนะ หวัดดีไม่เคยเห็นยักษ์กะดีแหวนพยาบาลซิง ซิงแหวนไม่น่าเชื่อรถพยาบาลมันจะเจ๋งขนาดนี้แต่เหมือนเห็น เห็นอะไรสักอย่างโอ้ตืดตืดตืด ใครบอกให้ซิ่งวะเออ อะไร โอ้ย โคตรเถื่อนเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอู้ ตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อย อู้เอ้ยเอ้ยเอ้ยลาโบกินี่ลาโบ อ้าวทำไมตัวฟีบวะเมื่อกี้ <laughs> เหมือนผมเห็นตัวผมฟีบอะ เออแต่ก็ไม่น่าเชื่อที่เราจะได้ลัมโบกินี่แล้วนั่นเมื่อกี้มันอะไรวะเนี่ย แหวนแถมเป็นสีเขียวด้วยนะ เดี๋ยวผมต้องไปช่วยไอ้เมื่อกี้ก่อนนะ เออไม่ต้องช่วยแล้วไม่ต้องช่วยโอ้ย ช่วยให้มันอยู่ตรงเลนเอออย่างนี้อ้าวไอ้บ้า ไม่เป็นไรเรามีอันนี้อยู่ เว้ยนี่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 เมื่อกี้มันขับอะไรของมันน่ะ ฮะ ซึ่งถนนที่ผมชอบมากที่สุดก็คืออันเนี้ย รถเยอะทั้งรถเยอะทั้งทั้งคน spawn เยอะด้วยถึงแม้จะไม่เห็นคน spawn อ๋ออยู่ตรงนั้นนั่นเอง เว้ยเคยเห็นแลมโบกินี่ไหมเจ้าบ้านผมก็มีเป็นสีเขียวเหมือนกันเลยนะ อะไรวะ แต่ผมขโมยมาจากคนบ้านรวยนั่นนะเพราะว่าเมื่อกี้มันมีแลมโบกินี่ แลมโบกินี่ มันคือแลมโบกินี่ วันนี้ผมจะไปพาชมถนนที่โอ้อะไรวะน่ะ ทุกคนเห็นอะไรไหมเนี่ยตรงเนี้ยเป็นที่จอดรถได้เลยเพราะว่ามันไม่มีใครมาขับแถวนี้เลยแล้วทุกคนดูนี่ เอา ไปขายดีมั้ยนะ เออหน้ามันใสดิ คุณครับเดี๋ยวคุณก็จะตกลก คุณเจ็บจำสแกเจ็บก็ได้เฮ้ยเอาไปขายได้ไหมเนี่ยมาดูกันว่ารถพยาบาลบ้านมันจะขายได้เท่าไหร่ขับเลยแล้วเอาเลยแล้วเฮ้ยเลยแล้วนะโอ้โหตองตางเงี้ยงเงี้ยงเงี้ยโอ้รถพยาบาลซิ่งโอ้ my god อืมแต่ผมคิดว่าไม่น่าขายได้ดีเท่าไหร่ดูสิ กี่บาทแปะ no M G S A boy E B U yeah boy ดูเค แปดสิบเหรียญไอ้บ้าเอ้ยอะไรมันจะถูกขนาดนั้น โอเคหน้าที่ของผมก็คือ เอารถจากตรงนี้ยกเว้นรถไก่ เอาแค่ตรงนี้เอารถแค่คันนี้เท่านั้นเฮ้ยมันมันดีบจากเจ้าของเกมปรับอะไรวะเนี่ย เสมือนไอ้รถคันนี้มันคือคือเจ้ามันคือรถของไอ้ไอ้ไอ้ดีเจคนนั้นอะอันนั้นอะโอเค เฮ้ยแต่อยู่ไปอยู่มาไม่หมั่นไส้อะอยากก่อเรื่องอะอืม ไอ้คนไอ้คนเสื้อส้มไปนู่นแล้วแล้ว แล้วอะโอ้ยเอ้ยทำไมมันไปนู่นเอ้ยไม่น่าสงสัยเลยโอ้ยไปดีกว่า ผมก็ไปเหมือนกัน เออลืมไปมันจะมองไม่เห็นนี่ว่า ผมจะเอารถจากเออ ตรงไหนมันผมได้เสียงคนโดนเหยียบ เอ้ยคนโดนรถเหยียบ แต่ไหนอันนี้ก็ไม่มีคนละเอามาเหยียบโอ้ ดูละเสียงมาจากไหนแล้วนั่นมาได้ไงวะนะ อีตากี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  ผมให้อันนี้เป็นรถมันดีกว่าชิปกายแล้วไงชิปกายแล้วไงผมขออนุญาตหนีตำรวจก่อนนะครับแหม นเวนเวนโอ้ยเดี๋ยวคนก็เยอะเอาเราทำไม เอา ติดดาวได้ไง ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ติดดาวเพื่อ ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะขอแวนรถคันนี้หน่อยละกัน กันนะแวนเวนเวนดิปโซช่วย แวน แวน เอาล่ะเดี๋ยวผมจะขับอ้อมโลกนะครับดู โอ้ยเกือบแล้ว โอ้แล้วเมื่อกี้มันคืออะไรเอ้ยช่างมันเถอะโอ้ย เวน แหว อืมแล้วข้างหน้ามันคืออะไรวะน่ะอ้าว เอออย่างนี้ก็สวยสิเออไป แหวนดูดูรถพยาบาลคันนั้น ทำไมเกมนี้รถมันโง่จังโว้ยตองต่างเงี้ยงเงี้ยงเงี้ย ทุกคนดูนี่ผมติดดาวแล้วผมยังไม่ได้ทำอะไรแล้วติดเพื่อ ยังไม่ได้ทำอะไรก็ติดดาวเลยทำไมกัน ทำไม ทำไม ดูดูดู ดูมันยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วผมต้องเสียเวลาขับรถหนีอีกไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เออเออเออหนักกว่าเดิมอีกโอ้ยเนี่ยเห็นไหม มันไม่ยุติธรรมอ่ะโอ้ย ใครมันแกล้งเจ้าของเกมมันแกล้งผมทุกคนมันแกล้งผมมันแกล้งผมอ่ะเจ้าของเกมอ่ะโอ้ยหนักกว่าเดิมอีกไอ้บ้าเอ้ย ว้ายหนักกว่าเดิมอีกเอ้ย ฮ่าเวนเวนเอ้ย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 โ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 อ้ย โอ้เฮือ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  ทุกคนระหว่างที่ผม หนีตำรวจอยู่ ผมก็เห็นเรือ ไม่น่าเชื่อเกมนี้มีเรือด้วย ซึ่งเป็นเรือจริงเพราะว่ามันขับอยู่ แต่ก็ช่างมันเพราะว่าผมกำลังทำภารกิจใหญ่อยู่นะครับเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียวท้องเลยนี่เออคนดูนี่ดิเนี่ยแลมโบกินี่ผมอะ แปะแปะเนี่ยเห็นไหมทำไมมันควันขึ้นอะดูดูดู หรือว่าเป็นผมจากคำมึก โอ้ไม่ก็เอา รอให้ตำรวจมาทางนี้เลย เนี่ยจะกันมาทางนี้สิอืมเรียบร้อยเลย เนี่ยจะกันมาทางนี้สิมาทางนี้อืม ตำรวจในเกมนี้โง่ อันนี้ก็คือความพยายามเอ้ยพยายามของผม ดูดู ดูผมพยายามแค่ไหนแล้วดูมันตอบแพ้ เกือบแล้ว เดี๋ยวเกือบแล้วโอ้ยมาบังทำไร เสียเวลาโอ้ยโอ้ย อืมอยู่ตรงนี้นะลูกเดี๋ยวพ่อนี่ก่อนนะ โอเคเอ้ยเนี่ยเจอกันมาทางนี้ดิ มาดิ อืม อ้าว โคตรโง่เลยในเกมนี้ เอ้ยมาทางนี้ดิมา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 ไอ้หนูหนูหนูมานี่อ้าวมันฉลาดว่ะ อืม ไม่นี่มันฉลาดจังวะ เจอระเบิดตู้อืมอืมอืม เรียบร้อยนะครับ อืม แต่ผมว่าส่งอันนี้ ขัดใจไงก็ไม่รู้อ่ะ โอเคเอารถใหญ่มาหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันรับดรอปปะนะ อ้าวแล้วทำไมเป็นอย่างนี้แล้ววะ แล้วเกิดจากการอัปเดตมั้ง เอาจักรยานมาหน่อยแล้วกันจักรยานลูกพ่อเฮ้ยเดี๋ยวก็ชนะโอ้โอ้ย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  ไหว จักรวาลแหวนหม้อแววโอ้ยก็ได้เนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยไหนๆก็มาแล้วขับเล่นหน่อยแล้วกันเอาล่ะ ผมอ่ะ โอเค ดูซิว่าผมจะเบรกทันหรือเปล่าโอ้ย โอ้ย ผมจะขับไป เออตรงนี้โอเคตรงนี้นะไม่เลยนะถ้าเลยนี่ผมไม่อยากจะจบคลิปเลย นี่คือภารกิจของผมสมองมันบอกเองโอเคมาเลยกระโดดด้วยอืม โอเคมาเลยว่าผมจะเบรกทันหรือเปล่าแหวนเออใกล้แล้วใกล้แล้ว เอ้ยเบรกเบรกเออไม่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 เออเออเออเอาเอาไม่โอเค ไม่ทันเออโอ้ยมันไล่เลยอ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวก่อนจะจบคลิปขอซัดสักบาทก็ง่าน้อย น้อยน้อยนะสักลูกก็นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็ดโด เย็ดโด เอ้ยสรุปจะจบคลิปอย่างนี้เอ้ยรถแกสวยดีนี่ เอออืมสวยเลยตุ๊กเด่นเลยโอเค ละผมต้องทำให้เลือดผมลดด้วยนะ โอเคโอเค จบคลิป บาย เซฮาโหล Say hello โอเคโอเคจบ